ผู้หญิงอีกคนอยู่ที่ไหน
เฮ้ยน่าขำ เขาจะรอให้พวกแกมาจับหรือไง
เธอช่วยชีวิตฉัน ฉันจะปล่อยเธอไป เราไม่ติดค้างกันแล้ว แก้มนิ่มนิ่ม เดี๋ยวนะ
นาย ในถัง
เฮ้ยเบาๆดิ
ไม่ต้องดิ้น
พวกนายฆ่าฉันซะตอนนี้เลย ชาติหน้าฉันจะกลับมาแก้แค้นใหม่
ได้เลยอีก20 ปีถ้านายยังเป็นโจรสลัดฉันจะมาจับนายอีก
เดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาได้ไงวะเนี่ย
ฮะ เฮ้ย
จับโจรสลัดได้แล้ว ฉันว่านายคงไม่อยากรบกวนแขกที่มาในงานนี้ใช่ไหม
อาจจะตรงไปหน่อยยังไม่รีบกลับไปอีกเหรอ
ไปเจลไป
ใช่
ถังหลังที่แท้คุณก็สู้เขาเป็นฉันชอบคุณจังเลยจุ๊บ
อาย
ไม่เอาไหนเลย ดูแลสถานที่จนเป็นแบบนี้ ที่ที่รวมชาวอังกฤษที่มีหน้ามีตาในสังคมถูกโจรสลัดเข้าไปแต่นายกลับไม่รู้
ท่านนายพลผมไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับผมให้ผู้จัดการที่นั่นออกไปเรียบร้อยแล้วด้วย
แค่ไล่คนงานออก2 คนแล้วคิดว่าจะพ้นผิดเหรอ
ตอนนี้ที่สำคัญคือหาทางทำให้กูเป้าบอกที่ตั้งของเกาะตูหลงออกมา พวกเราถึงจะทำลายพวกโจรสลัดทั้งหมดได้นะครับท่าน
พูดถูกต้อง ฉันจะให้นายดูแลตำรวจกับทหารเรือเรื่องจัดการกับโจรสลัดให้นายรับผิดชอบ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว แล้วพวกเขาไม่ถูกทำโทษเหรอเนี่ย
เฮ้ยเจล นายทำงานพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าคราวนี้จะพักงานนาย3 เดือน พอกลับมาแล้ว ฉันจะส่งนายไปเฝ้ายาม
แหม
เขาตะเวินฉันจะปิดคลับของนาย1 ปี
นี่
อย่างน้อยรอยสอบสวนเสร็จแล้วก็คืนให้นาย
นี่
ไปได้แล้ว ส่วนเจ้ากูเป้าเนี่ยจะให้นายสองคนเป็นคนสอบสวน
ครับท่าน
<laughs> ดีจริงๆดีจริงๆหมวดเธอพร้อมทุกด้านเหมาะสมที่สุดทีนี้ฉันจะได้พักสักหน่อยนะ
ดังนั้นต้องคอยระวังกูเป้าให้ดีถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเขารับผิดชอบ
มันก็ไม่ต่างจากเมื่อก่อน
แน่นอน
ไปนอนดีกว่ามั้งเนี่ย
ยายล้อเมียกูเป้ายังอยู่โรงพยาบาลจะทำยังไง
ผู้หญิงนี่ไม่รู้อะไรพอหายแล้วก็ปล่อยไปแล้ว
นายพักงานอยู่ไม่ใช่เหรอออกไปได้แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
เขาพูดถูกนะผู้หญิงไม่รู้เรื่องหรอก ปล่อยหล่อนไป
ใช่แล้วปล่อยหล่อนไป นายก็รู้ยายล้อเป็นโจรสลัดยังให้ปล่อยหล่อนไปเหรอ
ปะโถเอ้ยจะตกปลามันก็ต้องมีเหยื่อไม่งั้นปลามันจะกินเบ็ดได้ยังไงใช่ไหม
มันก็จริงนะ
เขายังฉลาดกว่านายอีกนะ เอาจริงสิ เอาหัวที่ลอบเข้าไปในบ้านฉัน แล้วก็ลูกน้องที่อยู่กับจิ๋วปากกว้าง และยังใหญ่หล่อที่อยู่ฐานทัพเรือล้วนแต่เป็นคนของเกาะตูหลง แต่กูเป้าอยู่ในมือของเราพวกเขาไม่กล้ามาช่วยหรอกดังนั้นพวกเขาต้องติดต่อกับยายหล่อกับจิ๋วปากกว้างแน่
ฉันจะไปดูยายหลอเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา ฮะ ฮะเฮ้ย ทำบ้าๆอยู่เรื่อยเลยโอ้ โถ่ นี่มันหน้าสถานีตำรวจนะเนี่ยตอนนี้ตำรวจทุกคนกำลังตามล่าเธออยู่ยังกล้ามาที่นี่อีก
ไม่มีทางช่วยอารองเลยเหรอ
ฉันไม่รู้รีบไปซะไป
หมายความว่าไงอ่ะ นายรับเงินจากพวกเราทุกเดือนนะแต่ตอนนี้กลับไม่ช่วย
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะตอนนี้เหตุการณ์ไม่สู้ดีฉันถูกคำสั่งพักงานเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพวกเธอก็กลับไปก่อน รอให้เหตุการณ์สงบฉันจะติดต่อกลับไปเองก็แล้วกันตกลงนะ
นี่ จิ๋วปากกว้าง
หยุดนะ ฉันรู้แล้วว่าเป็นเธอ ถ้าเธอฆ่าตำรวจ โทษจะหนักขึ้น
ทำไมนายไม่หลบล่ะ
ทำไมฉันต้องหลบด้วย กุญแจอยู่ที่สถานีถ้าเธอฆ่าฉันตายเธอก็ต้องอยู่กับศพฉันไปทั้งชาติ
ฉันตัดมือนายได้นะ
ใช่มีดเล่มนี้เหรอ ก่อนที่จะตัดข้อมือของฉันฉันว่าเธอคงถูกจับไปแล้ว หาที่หลบฝนเถอะ
ฉันอยากเข้าห้องน้ำ
ไปเข้าสิฉันจะหันหลังให้ก็ได้อะ
นี่ แบบเนี้ยฉันจะทำได้ยังไงต้องไขกุญแจก่อน
นี่
ฉันไม่หนีหรอกนะ ว่าไงนายไม่มั่นใจตัวเองใช่ไหม
กลัวเธอแล้ว
ฉันนึกแล้วนายโกหกบอกว่ากุญแจอยู่ที่สถานีชิ
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะเฮ้ยนี่จะทำอะไรเนี่ย
ติ๊กหัวมาอยู่กับฉันนะฉันชอบนายจริงๆอ่ะ
นี่เธอรีบปล่อยฉันเลยนะ
ฉันจะดูแลนายให้มีความสุขอ่ะ
นี่
นะ
ปล่อยฉันนะ โจรยังไงก็เป็นโจรมันยังค่ำ
อย่ามาดูถูกฉันนะ
ความจริงเธอไม่คิดจะกลับตัวเลยฉันคิดว่าเธอกลับตัวกลับใจได้แต่ว่าเธอกลับทำเรื่องแบบนี้น่าอายจริงๆ
คิดว่าฉันอ่ะอย่าไปโจรสลัดนักเหรอ ฉันไม่มีทางเลือกนี่ พ่อนายเป็นใหญ่เป็นโตนายถึงได้เป็นตำรวจพ่อฉันน่ะเป็นโจรสลัดฉันก็ต้องเป็นโจรสลัดสิ นายคิดว่าฉันน่ะไม่อยากเป็นลูกเศรษฐีเหรอได้เรียนเมืองนอกได้แต่งชุดฝรั่งได้จิบไวน์ในภัตตาคารด้วย ฉันเกลียดโจรสลัดที่สุดเลย ฉันไม่อยากให้คนอื่นมาดูถูกฉันน่ะ ได้จับฉันไปเลยสิ
เธอไปซะ
จริงเหรอ <laughs> นี่นายชอบฉันแล้วใช่ไหม
ฉันไม่ได้ชอบเธอเธอไม่ใช่คนเลวหวังว่าปล่อยเธอแล้วเธอจะกลับตัวซะ ถ้าเธอยังทำเรื่องชั่วฉันจะไม่ปล่อยเธออีก
ฉันไม่เชื่อหรอก นี่เอาจริงสิ ถ้าหากฉันอยากจะเรียนหนังสือต้องเรียนหนังสืออะไรอะ
สันจื้อจริง
นี่เสื้อผ้าฉัน สันจื้อจริง
อืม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 
เจ๋งใช่ไหมล่ะต่อให้พวกของกูป้ามี306,000 กรถ้าคิดจะไขกุญแจทั้งหมดอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลา1 เดือนเต็มๆดังนั้นกูเป้าในตอนนี้ถึงมีปีกก็หนีไม่รอด
ใช่
หนีไป2 ครั้งสุดท้ายแล้วก็ต้องถูกฉันจับกลับมาเนี่ยคงรู้สึกไม่เลวสินะ
อย่าให้ฉัน
อย่าให้ฉันหนีออกไปได้เหรอถ้าฉันหนีออกไปได้ฉันจะฆ่าแกเสี่ยวลาปาใช่ไหม
อีก 20 ปี
อีก 20 ปีถ้านายยังเป็นโจรสลัดฉันก็จะจับนายกลับมาอีกไม่มีอะไรใหม่เหรอให้ฉันบอกนายดีกว่านะฮะ บอกฉันว่าเกาะตูหลงอยู่ไหนแล้วฉันจะให้นายอยู่อย่างสบายๆบอกมา
ฝันไปเถอะฉันไม่บอกหรอกเว้ย
ฉันออกทะเลมาหลายสิบปียังไม่มีอะไรทำให้ฉันกลัวได้เลยถ้าฉันร้องแม้แต่คำเดียวฉันก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายแล้วไร้สาระที่สุด ดูสิจะปากแข็งไปถึงไหนเตรียมชุดใหญ่
ใครกล้ามาตบหลังเนี่ย
ฉันเห็นนายดื่มคนเดียวก็เลยมาดื่มเป็นเพื่อน
ไอ้บ้าเอ้ยพวกนายนี่บ้าไปแล้วเหรอนายมาหาฉันทำไมเนี่ย
ก็นายไม่ไปฉันก็ต้องมาเองสิ
ไม่ใช่ฉันไม่อยากจะไปนะแต่สถานการณ์ไม่อำนวยอ่ะ
ไม่ต้องพูดมากหรอก ตอนนี้อารองเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ได้ยินมาว่าทหารเรือน่ะสอบปากคำเขาอยู่จะให้เขาบอกที่ตั้งเกาะตูหลงอ่ะ
แล้วเขายอมพูดหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่พูดอีกหน่อยก็ไม่แน่
ยังมีทางไหนช่วยเขาได้อีก
พวกมันใช้วิธีโง่แต่ได้ผลที่สุดขังเข้าไว้ครั้งนี้ดูท่าจะไม่มีทางช่วยเขาได้แน่ ฉันกลัวว่าเขาเน่ะจะพูดเรื่องของฉันด้วยซ้ำถึงตอนนั้นที่ถูกจับนะไม่ใช่เขาคนเดียวนะ
ขนมครับ
ขนมอีกแล้ว
ขนมอีกแล้ว อันหนึ่งใส่โจ๊กงาอีกอันถั่วแดงต้มครับ
โอ้นี่ใครส่งมันมาเนี่ย
กัวซื่อเทียนเซียงไงกัวซื่อเทียนเซียงอีกแล้ว ทุกคนสลบหมด
ทุกคนสลบหมด
คราวนี้กัวซื่อเทียนเซียงส่งขนมมาอีกพวกเราควรจะทำยังไงอย่าทำพวกเราเลยอย่า
เราเข้าใจผิดนะเราเข้าใจผิดขอโทษจริงๆนะขอโทษนะเราเข้าใจผิดนะ
ขอโทษนะขอโทษ
รบกวนกลับไปได้แล้วรบกวนไปด้วยช่วยอธิบายกับเจ๊หลิวและน้องๆทั้ง4คนด้วยต้องขอโทษจริงๆต้องขอโทษจริงๆนะขอโทษด้วยนะ
นะขอโทษขอโทษทีขอโทษที นะขอโทษด้วยนะ ขอโทษทีขอโทษทีบ๊ายบายและโชคดีนะจ๊ะขอโทษ
ขอโทษด้วย
ขอโทษเข้าใจผิดนะขอโทษ
ด้วย
งั้นก็ไม่มีปัญหาหรอกฉันจะกลับบ้านไปเอาขนมเค้กมาให้พวกนายกินเป็นการชดเชยให้
ดีมาก
โทษทีโทษทีนะโทษที
ได้กินขนมแล้ว
มันน่าโมโหจริงๆเลย
แย่ง
แย่งของฉันเนี่ยแย่งฉันนี่มันฉันก่อนฉันของอร่อยฉัน
จริงๆโอ้โหอร่อย ทำไมถึง
ชอบฉันชอบ
อร่อยเนี่ยอร่อยมากเลย
เดี๋ยว
ทำไมเนี่ยทำไมถึง
ทำไมถึงได้ มี
มาถึงได้มีความรู้สึกนี้
เพราะอะไร พวกเขากินไปแล้ว ถึงได้ไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ ฮะ อาเยี่ยเร็วๆเข้ารีบปล่อยฉันก่อนเร็ว
เฮ้ยโง่จริงๆ โง่มาตั้ง20 ปี
อย่าเสียเวลาเลยนะ รีบเรียกเสี่ยวชือแล้วก็เสี่ยวหลี่ออกมามาช่วยกันเดี๋ยวฉันออกมาได้แล้วเร็ว
พวกหล่อนไม่ได้มาด้วย
เพราะอะไรฮะ
เพราะฉันไม่คิดจะพานายออกไป
เฮ้ยไอ้เหี้ย แกคิดจะทำอะไรกันแน่เดี๋ยวฮะ ฮะ เฮ้ย อ๋อ หมายความว่าอย่างไรเนี่ย ล้อเล่นแบบนี้ไม่ขำนะเว้ย
ใครล้อเล่นกับนายแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ถ้าแกไม่พอใจอะไรพี่ชายฉัน พอฉันกลับไปที่เกาะฉันจะไปพูดกับเขาให้แก
ฉันอยู่กับเขามา20 ปี มีคราวไหนฉันไม่สู้มีคราวไหนฉันไม่อยู่ข้างหน้าบ้างแต่ว่าสุดท้ายฉันได้อะไรฉันไม่ได้อะไรเลย ที่แบ่งให้ฉันก็เป็นแค่เศษเงิน ฉันถูกพวกนายใช้เหมือนทาส อายุจนป่านนี้ กลับไม่มีเกียรติเลยสักนิด
เฮ้ย ทุกคนที่อยู่เกาะตูหลงมีใครบ้างมาให้เกียรติแกแกอย่าคิดเหลวไหลนะเหี้ย
ให้เกียรติเหรอแบบนี้เรียกให้เกียรติหรือยังไงกัน กูเปียวเห็นฉันเป็นอะไรขนาดน้ำล้างเท้ายังให้ฉันเท เห็นฉันเป็นอะไรกันน่ะเห็นฉันเป็นสุนัขเหรอให้เกียรติเหรอแบบนี้เรียกให้เกียรติหรือยังไงกัน
เออใช่ พี่ใหญ่เองก็ทำเกินไปหน่อยพอฉันกลับมาแล้วฉันจะช่วยพูดกับเขาให้นะไอ้เหี้ย แกเองก็ชอบเสี่ยวลี่ไม่ใช่เหรอ กลับมาแล้วฉันจะเป็นพ่อสื่อให้พวกแกได้แต่งงานกันน่ะดีหรือเปล่าล่ะ
พูดจริงเหรอ
ก็จริงอะสิ เราจะจัดงานฉลอง10 วัน 10 คืนเลย อ๋อ อีกอย่างพี่ใหญ่แก่แล้วฉันจะให้เขายกตำแหน่งเขาให้แก หลังจากนี้ไป พวกแกสองคนก็เป็นผัวเมียโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย ดีไหมล่ะ
ดีจริงๆลืมไปแล้วหรือว่าฉันเป็นโจรสลัดเนอะ ใจฉันเชื่อนายงั้นเหรอ
ไอ้เหี้ย ฉันขอสาบานเลย ถ้าฉันโกหก ขอให้ฟ้าดินลงโทษเลยไอ้เหี้ย
พอได้แล้ว ความจริงฉันไม่มีความแค้นกับนายแต่น่าเสียดาย นายเป็นน้องชายของอาจารย์เป็นดวงใจเขา ปล่อยนายไปมันเสี่ยงเกินไป
ไอ้เหี้ยแกก็เชื่อใจฉันสิแกเชื่อใจฉันสิฮะ ไอ้เหี้ย ไม่นะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไอ้เหี้ยอย่าไม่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 กินฉันไม่กินฉันไม่กิน
ฮะ เฮ้ย นี่เจ้าถั่วแดง นี่ ทำไมทุกคนสลบกันหมดเนี่ย ฮะ